ก็สวัสดีครับก็เดี๋ยวนี้จะมาทำชาผลไม้กันนะครับก็รอบที่เราทำเป็นชาพีชนะครับ ก็ดูผลไม้ในร้านก็เมนูที่เหมาะจะทำเป็นชาผลไม้อีกตัวก็จะเป็นเสาวรสนะครับเพราะว่า ก็จะเป็นเมนูหลักประจำร้านอยู่ละ ก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับ อันนี้ผมจะเสาวรสที่ร้านเราจะฟรีซไว้แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น30 ml ครับผม ข้อดีของการฟรีซก็คือว่าเสาวรสเขาไม่มีทางที่จะงอมครับเพราะว่าเราได้มาแบบ สดๆละรสชาติได้แล้วก็เขาจะไม่มีทางงอมไปกว่านี้ละ บางทีถ้าเกิดเราไว้เป็นลูกใช่ไหมครับมันก็จะมีความแบบงอมไปเรื่อยหรือว่า <coughs> มันจะรู้สึกแบบกลิ่นแยะๆประมาณนั้น ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ125 ml สะบัดเกลือเล็กน้อย น้ำเชื่อมนิดหน่อยครับผมครับ ผมก็จะใช้1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้เป็น ครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ประมาณ15 ml ครับผม นี่เราเติมหวานใช่ไหมครับนี่เราก็เติมความเปรี้ยวของมะนาวเล็กน้อยครับ นี่จะเป็นครึ่งช้อนโต๊ะครับผม 7.5 ml เราจะใช้เป็นมะนาวไร้เมล็ดนะครับก็จะมีความเปรี้ยวที่แบบไม่โดดเกินไปนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับให้เขาละลายเข้ากันดีแล้วก็จะมาทำตัวชานะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะใช้เป็นตัวเอิร์ลเกรย์นะครับเพราะว่าเป็นชาดำก็อย่างที่เราทราบแล้วก็จะมีกลิ่นหอมระเหยพวกมะกรูดอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้เมนูนี้มันจะมีความ สดชื่น แต่จริงๆก็ใช้ได้หมดนะครับจะเป็นชาดำแบบอื่นจะเป็นลิปตันหรือว่า ชาไทยที่เราชงเบสชาไว้อยู่แล้วก็ใช้ได้หมดครับ ก็ใช้น้ำร้อนที่ 80 ml นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับให้ชาเราได้คลายตัวนิดหนึ่งก็ข้างล่างเราได้ละเสาวรสสด ก็จะมีความหอมหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับไม่ได้หวานมาก มันก็จะมีความด้านชาหอมๆอยู่ด้านบน ประมาณนี้ครับผม เติมน้ำแข็งให้เต็มเลยครับ เหมือนเดิมครับเราใส่ชาลงไปก่อนนิดนึง จากนั้นก็ได้เลยครับชา ครับตกแต่งให้ดูน่าทานครับผม ขาดไม่ได้ครับร้านเรา มันก็จะตัดกันครับ ก็เรียบร้อยครับผมครับ Passion IT ชาเสาวรสของเรา ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันครับก็แนะนำให้เป็นหลอด 8 มิลนะครับเพราะว่าจะได้ดูด ติดเมล็ด ของเสาวรสได้ อร่อยลงตัวครับผมครับ หอมหวานอมเปรี้ยว สดชื่นด้วยชาครับผมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามด้วยครับผม ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ